ได้ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะพฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆ ดีใจไหมคะ สู้ๆเด้อจ้าพฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆ ดีใจไหมคะ สู้ๆเด้อจ้า เพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะเพื่อน เอาสู้ๆจ้ะเพื่อนๆ ได้เนาะได้ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ เอาปังก็ยาจ้ะเพื่อนๆขอตั้งให้มีเงินเขา ขอบคุณ เอาสู้ๆจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่30พฤศจิกายนปังก็ยาจ้ะเพื่อนๆขอตั้งให้มีเงินเขา ขอบเพื่อนๆ ตั้งใจเฮ็ด สู้คือเก่า บ่ดังบ่ ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่30พฤศจิกายนเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวนำยายลิน แกงเขียวหวานไก่จ้ะ แซ่บจ้ะ เงินชำระแล้วนะจ้ามันลง ภาพนิ่งก็ได้เงินติงเกี้ยงไปใส่ก็ได้เงินจ้าเพื่อนๆอยู่ที่ความตั้งใจมุ่งมั่น ของเฮาเนาะค่ะเพื่อน แม่ลินกินข้าวไปนำเว้าไปนำ ทักได้กัน ยามบ่ายเนาะ บ่ายสี่บ่ายสองอ่ะเพื่อนๆ ตั้งใจเฮ็ด เงินชำระแล้วนะจ้าเพื่อนจ้าเพื่อนๆบ่มีอิหยังสิดีส่ำ Facebook เลยจ้าเพื่อนๆเฮ็ดอิหยังก็ได้เงินจ้าเพื่อนๆว่าแต่ถ่าย สู้คือเก่า บ่ดังเพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะเพื่อนๆ ตั้งใจเฮ็ด เด้อจ้ะเพื่อนๆบ่มีอิหยังสิดีส่ำ Facebook เลยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดอิหยังก็ได้เงินจ้ะเพื่อนๆว่าแต่ถ่ายบ่ปังก็อย่าจ้ะเพื่อนๆขอแต่ให้มีเงินเข้า ผู้ใดน้อได้ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ มาลิงกินข้าวไปนำเว้าไปนำ ทักได้กัน ยามบ่ายเนาะ บ่ายสิบ่ายสองแล้วจ้ะ อ้าวสู้ๆจ้ะเพื่อนๆอ้าวสู้ๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆบ่มีอิหยังสิดีส่ำ Facebook เลยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดอิหยังก็ได้เงินจ้ะเพื่อนๆว่าแต่ถ่ายบัญชีเนาะจ้ะเพื่อนๆ ผู้ใดที่คิดว่าสิบ่เฮ็ดสิล้มเลิกความตั้งใจเด้อจ้ะ อย่าเด็ดขาดบัญชีเนาะจ้ะเพื่อน ผู้ใดที่คิดว่าสิบ่เฮ็ดสิล้มเลิกความตั้งใจเด้อจ้ะ อย่าเด็ดขาดเด้อจ้ะเพื่อนๆบ่มีอิหยังสิดีส่ำ Facebook เลยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดอิหยังก็ได้เงินจ้ะเพื่อนๆว่าแต่ถ่ายบ่ปังก็อย่าจ้ะเพื่อนๆขอแต่ให้มีเงินเข้า ขอเพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะ สู้คือเก่า บ่ดังเพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะ มาลิงกินข้าวไปนำเว้าไปนำ ทักได้กัน ยามบ่ายเนาะ บ่ายสิบ่ายสองแล้วจ้ะ ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่30พฤศจิกายนคือเก่า บ่ดังบัญชีเนาะจ้ะเพื่อน ผู้ใดที่คิดว่าสิบ่เฮ็ดสิล้มเลิกความตั้งใจเด้อจ้ะ อย่าเด็ดขาด ผู้ใดเนาะได้ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ มาลิงกินข้าวไปนำเว้าไปนำ ทักได้กัน ยามบ่ายเนาะ บ่ายสิบ่ายสองอะจ้ะ ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่30พฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆดีใจไหมคะ สู้ๆเด้อจ้า เงินชำระแล้วนะจ้า เงินชำระแล้วนะจ้าเพื่อนๆเอาสู้ๆจ้าเพื่อนๆเพื่อนๆ ตั้งใจเฮ็ด เอาปังก็ยากจ้าเพื่อนๆขอตั้งให้มีเงินเขา เอาปังก็ยากจ้าเพื่อนๆขอตั้งให้มีเงินเขา ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่30พฤศจิกายนมาลิงกินข้าวไปนำเว้าไปนำ ทักได้กัน ยามบ่ายเนาะ บ่ายสิบ่ายสองอะจ้ะ เงินชำระแล้วนะจ้ามัน สู้คือเก่า บ่ดังบ่ เงินชำระแล้วนะจ้ามันลง ภาพนิ่งก็ได้เงินติงเกี้ยงไปไสก็ได้เงินจ้าเพื่อนๆอยู่ที่ความตั้งใจมุ่งมั่น ของเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆ ตั้งใจเฮ็ด ลง ภาพนิ่งก็ได้เงินติงเกี้ยงไปไสก็ได้เงินจ้าเพื่อนๆอยู่ที่ความตั้งใจมุ่งมั่น ของเฮาเนาะค่ะ มาลิงกินข้าวไปนำเว้าไปนำ ทักได้กัน ยามบ่ายเนาะ บ่ายสิบ่ายสองอะเอาปังก็ยากจ้ะเพื่อนๆขอตั้งให้มีเงินเขา ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่30พฤศจิกายน ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่ 30 พฤศจิกายนเพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะ เงินชำระแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ ตั้งใจเฮ็ด เพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะเพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาขี้คร้านเฮาก็บ่สำเร็จเด้อจ้ะ ขึ้นชำระแล้ว คาดว่าจะจ่ายประมาณวันที่ 30 พฤศจิกายน เอาสู้ๆจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนดีใจบ่คะ ตั้งใจลงคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆ